กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเย็บเสียกแพงเบิร์ตสุขุสุคนเนาะพี่ป้านาะอาเบิร์ตสุมองสุบอนกินผีสั่งก็พักก็กินหยากินหยาปันงัวปันควายไรไก่ชองโตนี่ก็ดีไปพา,าพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้องเคยลาสิหวานกะผลงานไปสาว่านแถวนี้นะฮะกาลสินเออผลงานน้องเคยลา หวานกะเออหวานปุ้ยเลยป้านี่แ่าแมวเดี๋ยวมื่อแรกฉิลงม,มาบอกเขาหวานปุ้ยเลยเช่นทางนี้ตอกกอนเลยปุ้ยเล่งบอนี่นะมองลังสีหวาน,สานงสี่่อุ วานกาเทถอดสามเทืิดสุดท้ายแบบนี่หรือว่าตา<อ>สุดท้ายอีกพอ่พอๆกับพอ่อ,พอแล้วแบบน,นี้ตาสุดท้ายอีกตาสุดท้ายเทืิดสุดท้ายของปีนี้พ่อๆกับพ่อเอาเด้พี่น้องครับบาดอม,มันหลามมันสวายหลามมันสวายอันเจ็สีดำเลยนี่เชื่อมวานกาแตลา่ละปีแห่งดำหลากว่านี้แล้วเดือนเก้าของวันนา เขาก็เข้าได้แช่อีกแช่ในตาอ่ะขากปันอยังจากที่ออกหรือบ่อบ้านนี่เขารีบกันไล่อีกนะบระเทศชอบก็ได้ไงเออเขารีบเพราเขาตื่นอยู่น้ากันนะล้นรุ่นอาว่ามันออกมันผิดทีหรือห่าง ถ้าใครมาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อยลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามน้เด้วยเราจะพาดคลิปใหม่ๆจะลืมกดมากระดิ่งเนาะเท่ากับจะได้เมื่ออะไแหละจะได้เมื่อดำหน้าอะไแหละเขโทรมาตามเลยต้นต๊ะพอลุงอยู่บ้านตกในใจคิดว่าโอ้ยต้นตไ๊ไหวโพธิ์นนะสิจักอาทิตย์หนึ่งนี่ยังตกเพราะว่า ถ้ากามาเมื่อวานนี่เด้ก็เลยว่าบันหันอย่างเมื่อมันหักที่จรมเป็นได้เมื่อแล้วเพราะว่าทางหน้ากระบุมีภัยเด้มันมีผู้คาดผู้ไทยนี่แหละมันมีคาดนาไฆ่าคนไทยแหละอาจจะเผาเป็นเหตุก็ได้จี๊ดอ๊อกเป็นเหตุร้ายคือก็เมื่อยคนบอกแข็งแห้งข้างผู้ขจ่างกันวันทรายลุง ดั้กับว่าละหาิบนี่แล้นนะบัดแถวเพื่อขจ่างถือ,ถอเนียแถวเลยรักสามไปนี่นะว่ละสามสิบหาพันธนดะำนาโลกากรมาละสามลอยกีบโลกานะจักแต่ว่ามันถือกระดอกกระดีะอ่ะอหอบาทเนาะมันหนึ่งบ่พอบาทซ้ำ หักบ <glorious trees. S 3> ้โหูมัดกเข้ามันใหญ่มันหน่อยหาได้มหมละสามรอยกรี๊ดโซมาต่บาไปแหละเท่านี่แบ่งแห่ไปเลยผูกเด้องนอ่ะเด้อผูกได้สิดำหน้าเลยได้ยังปล่อยไปอยู่บ่บ่ได้ยินบ่ เอาลุกไปหาเอาปลาซื้อไว้สักยังบ่ได้ยินจังสีอลไรพี่น้องเลยทีสีวิตสาวนาเฮายังเห็ดแบบโบราณโบราณอย่างไ่ได้เห็ดแบบ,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 บสมัยใหม่ไม้ใหม่เพื่อจะมียอดเนาะมียอดมีหวานเนาะครล่ะ ขู่ม,มือเนี่ยเขาเจ้านิยมหน้าหวานเลยทางใดก็ได้ลายเจ้าเนียเห็หาควายเต็มอยู่หวานนะเจ้าเห็ดหน้าสบายพี่นี่ผู้เลี้ยลายถงเลยก็มีทางบ้านนอนห้างผู้แห่งเลี้วลายถงเจ้าเห็ดหน้าปีนี้สบายทันคนเวลาหลักยอดเอาไว้อืมยังสบาย ไปอยู่ต่างหากกัชิย่อกัชิวานคือกันแรกเนี่ก็นเนี่ยทางกัชิวานคือกันเด็กพี่น้องเลยประเดิมแหละกกวานก็ลองเบิ่งก่อนผ่านมาเป็น,นดดฮะมีคนเหตุยุ่งให้เขาเจอเห็ดบ่ลู้บ่เจนนาเฮือเป็ดป่าอยู่นี่แหละไปบุกเบิร์กเอาเนี่ยแล้วบุกเบิกเอามากัชิวานนี่ยและวตีแหลกปีแหลกมันเป็นนาเฮือกเก่าอยู่มันหนัก เก่าเฮงโพดจนจนเป็นตาเก่าจนลืมปันว่าพอหว่าเป็นคันหน้าเก่าอเออมาเนี่ยคืออาหารสิเกิดเขาสิมาเกิดกันจังโมงเนาะตอนเที่สงตอนเที่กูเลย <c oughs> สามารถคลิปได้ก็จะเลื่อก็ไลค์กดแท้มี่งอะ่ะยังบ่ฝากคลิปใหม่ๆของครอบครัวเฮาอ่ากดนากระดิ่งกด subscribe ออกไปในโลกผู้ว่าประเทศลาวเขายัางเด็กหน้าเด็กด,ดั้งเดิมอยู่อ่ายังดำหน้าวานก้าอ่าท่านเดียวว่าสมัยใหม่ห้อยคือว่าคืาาอลุงวานแล้วยอดยังบ่ได้เห็ุให้เบิ่งอยู่หน้าสมัยใหม่ <laughs> เห็นแต่กระเจ้าเห็ดฮักบอได้ไปเบิ่งดอกจกระเจ้าเห็ดกันแบบไรยังบ่ฮู้วิธียังโบยิ้มเลยฮักบอลขึนยังบขึ้นเนาะยังอยากยังอยากหัวโบราณอยู่ยังอยากตามพ่อตามแม่โบล้านอยากเปลี่ยนแปลงก็คือว่าแหละเนาะ โมเดนี่มาเลาะยังอยู่นี่เนาะอารลอ่ะอารลอะอารลอ่ะอารลอลสีซอยอยู่ดอกจักพูดสีซอยอยู่จักพูดอาเลยนี่แหละก้าเพ่ฤกษ์ อีกอาทิตย์หนึ่งบอกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละก็ได้ดำเลยนี่ก็สีหอดได้ยี่บุดียันเพนยองก่อนอาทิตย์หนึ่งที่ละต่ว่ากล้ามยังอ่อนอยู่หวานปุ้ยไปแล้วนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งพนละก็พอดำแล้วนะเป็นไรง่วงๆใช่มามต้นกล้าบ่บบเน,นี่ อยาไปน้ำหมูเนี um> ่ยหมูกับห้องน้ำล้างอีกนี่แหละทงไหอยทงน้าเฮาตั้งแต่ยังบ่อแบะยังในหน่อยเพื่อเป็นประวัติกรรมความได้กัพอจืบบ่ลืมเนาะว่ายังอยู่ไซส์เนี่ยเคยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อก่อนอยู่พุ่นอยู่หลุมพุ่นบนหน้ามันก็จะมีน้ำสางแสงอยู่พุ่น กำสร้างแสงกินเบิดทีปในบ้านน้องแต่เนี่ยลงมากินอยู่หันในหน้าเขาไอ้บูอะไรแต่ตอนนี้นะเขาจะทมบนเหล้วเขาจะทมแล้วในน้ำสร้างนี่ก็ต้นไม้ต้นตองในหน้านี่ครับม,นมนันสีแบบกระเจ้ากระสีสีบักสีจุดไปนำแบบให้มันแปนนะแล้มันก็จะมีต้นโพต้นไฮอยู่แถวๆนั้นก็จะมีน้อยดินมันก็จะลงโจ่งแน่ ส่วนว่าต้นกระเดาเนี่ยยังน้อนๆอย่างตอนนีกก้ครับที่พอมาเบิ่งตอนนี้บักใหญ่เน่เนยังแหล่นไปเจอขอนเขาได้ฮะพอหอมปากหอมคอพี่น้องเลยนเนาะเทพพระใบสม,มัยแหละ เยอแต่บอ่อนั่นแหละหนะบ่ถึงมันจะมันสิเป็นยังไงฮะบ่หวานไปก็ได้บ่หนาบ่มีนะนี่หวานเราเลาะ,ะ,ะมาหนาเลยรถเออ,อตัวน้่ยมันเป็นโน่นเนี่ยปานไว้แหละบ่แน่าได้บางทีฝนบ่ตกมาห้อย ชิมิเตเม็ดข้าแรกกับชาผูกไก่กระแหลนลงมาใส่เห็นหวานเขา้าไก่ดอกไก่กับไก่เจ้าของโอเคพี่น้องเลยนพอหอมป้าหอมคอบ่ลายมันชินยื่สีเงาก็ <c oughs> ไพร ขอบุญขอบพูนหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมอ้าวงัวมันก็แหลนลบไปลบมาอยู่นั่นเนาะเอาไว้พออันใหม่คลิปหน้าคุยละอยู่ดีไม่แหง้งอยู่แดงไม่หิ้บเบิดสุ่คู่สุขข่คนอย่าเจ็บอย่าจนลำรวยลำรวยสบายดีีพไว้สวยจัดเถอะสบายดีสบายดี